ฆ่าลิสเหรอ โอเคได้เลย โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 ไม่น่ามาเลยโอ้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 ยเจ็บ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  <laughs> เย้ แป๊บหนึ่งนะครับ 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 <laughs> วู้ฮู้วู้ฮู้ ยังเมฟโอโอเคโอเคโอเค สวย เอาเราสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง easy boy นะครับผมเป็นการกลับมาเล่น ROV ในรอบ แปด ล้านปี <laughs> ผมเคยเล่นไปครั้งหนึ่งนะครับผมเล่นไม่เก่งผมก็เลยเลิกเล่นเลย วันนี้เราจะกลับมาเล่น Krixi นะครับผมชื่อผมก็อย่าลุมหนูเลยนะเพราะว่าตอนที่ผมเล่นช่วงแรกๆใช่ไหมมีทุกคนเข้ามาลุมผมทั้งยอนทั้งมีนาทั้งแท้งอะไรลุมผมหมดนะครับผมอันนี้จะเป็นการเล่นแบบเอาฮาเฉยๆนะครับไม่ได้เล่นจริงจังซีเรียสนะครับผมเรากลับมาเล่นเกมระดับตำนานเมื่อหลายปีที่แล้วนะฮะดังมากมาแล้วครับผมการออก skill นะครับหรือว่าการทำอะไรต่างๆที่ไม่ถูกใจท่านผู้ชมก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมเล่นไม่เก่งผมไม่ใช่ pro player โอเคไหมผมเป็นแค่ player เฉยๆนะครับผมมาเลนกลางไม่รู้เลยนะว่ามันมาถูกไหมแต่ว่าเราเราจะไปมั่วนะเราจะไปทุกเลนอันนะอันนะ สวัสดีครับ <laughs> อันนี้เล่นเล่นแบบฮาๆเลยนะไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส โหตัวนี้นี่เป็นไง โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ็ดจังซี่ โอ้ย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 เอออย่าอย่าทำอย่างนั้น อย่าเฮ็ดจังซี่ <laughs> โอเคนะครับผมจอดไปเลย โอ้โห my gosh ผมอาจออก skill ไม่เป็นนะขอโทษด้วยอ้าวอ้าวมาอีกแล้ว ไม่เอาไม่เอา <laughs> ไม่เสี่ยงดีกว่าไม่เสี่ยงดีกว่า เอามาแล้วครับผมเข้ามาในป้อมสิ เข้ามาในป้อมสิ เข้ามาในป้อมกับฉันสิ ถือว่าเจ็บ <laughs> แต่ว่าก็ไม่ได้เจ็บเท่าไหร่มั้งดูดูทรงละ ดงเอาให้ แมวแมวโอ้โอ้ห้ามออกจากป้อมห้ามออกจากป้อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเออเออเออว่าไง ว่าไงครับว่าไงครับ ว่าไงครับจะไปไหนอะครับ ฮัลโหล กลับบ้านไปเฮ้ยเฮ้ยไม่กลับเหรอ กลับก็ตายนะ <laughs> เฮ้ย ได้เฉยอะ โอ้หลายรอบมากอ่ามาแล้วค่ะได้อันติแล้วครับ ชืบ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  ชืบชืบชืบ อันนี้ชื่อไวโอเลตใช่ไหม น่าจะ ขอสักหน่อยก็แล้วกันไปละจ้า <laughs> ขออยู่แต่เลนกลางแล้วกันนะครับไม่ป่วนใครเนาะ ไอตัวนั้นมันจะมาอีกใช่ไหมโอ้โหมาอีกแล้ว กระเด้งครับผมกระเด้งใส่เต็มๆมาดังนี้โอ้โห my gosh โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บครับเจ็บครับเจ็บครับ เฮ้ยเอามันนั่นแหละเพื่อนเอ๋ยมักหลายเด้อสิเด้อนี่ เออ ยอดเยี่ยมไปเลยเพื่อนสวย วิข้างบนข้างบนมีสองตัว ไม่ควรออกจากเลนตัวเองนะแต่ว่าแต่ว่าเราเล่นไม่เป็นเราจะออก <laughs> มีปัญหาไหมเอาป้อมเรา Krixi แกชะตาขาดแล้วชะตาแกขาดแล้ว Krixi นี่แน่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  <laughs> วู้ฮู้ สวัสดีครับ สวัสดีครับกลางๆโดนแต่ว่าเราจะดันตรงนี้ไปนะครับ อย่ามีใครซุ่มอยู่พุ่มไม้นะแล้วก็เอาค้อนมาฟาดหัวเราไม่เอานะ อย่าเข้าไปลึกเกินไปนะครับเพราะว่าอาจจะโดนก็ได้นะขอเด้งหน่อยนะอุ้ยมาแล้วอุ้ย Krixi อ้อยอ้อยเจ็บเจ็บเจ็บอาฮะอาฮะขอไปเติมเลือดแป๊บนึงนะครับเอาไม่มีเลือดให้เติม <laughs> คลิปไก่แล้วเอาละครับศึก Krixi ปะทะ Krixi ว่าไง Krixi ฉันเลือดน้อยอ่ะ อย่าทำฉันเลยนะ เข้ามาในป้อมสิ จะได้ จะได้หลงกลเราไงมาดีมาเร็ว มาโดนเรานี่เร็ว ฮ่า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  อร่อยไปได้ยินไหม Krixi ขี้ติดตูดเอาเฮ้ย ไอไอเด็กกระเปียกเด็กตัวกระเปียก เด็กตัวกระเปียกก็โดนไปครับเรียบร้อยครับ ไปเร็วตีป้อมเร็วตีป้อมเลยตีป้อมเลยฮ่าฮ่า เอาต่อครับผม Krixi ขี้ติดตูดมาแล้วครับอันนี้ก็ปล่อยให้คลิปดันไปนะ โอ้โหไอตัวกระเปียกก็อยู่ข้างบนนี่มา เราอยู่ไหนเนี่ยโอเค เราเข้ามาในป่าของเขานะครับ และตอนนี้ อาฮะสุดยอด โอ้สุดยอดเลย ว่าจะลาดสักหน่อยไม่ได้ลาดแล้วเอาเลยแวนเอาเลยเราช่วยอยู่เราช่วยอยู่เอาเลยเอาเลย แต่ครับระเบิดเวลาย้อนข้างล่าง ย้อนนี้ของชอบเลยนะมาสิครับ อุ้ยแต่ว่าอันนี้ตีมังกรอยู่ขอตุ๋ยหน่อยก็แล้วกัน <laughs> เอาไม่ไปไหนเอาเอาอ้อยอ้อยอ้อยเจ็บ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 อ้อยอ้อยเจ็บเจ็บเจ็บอ่าสุดยอดเอามังกรมันต่อเลย <laughs> สุดยอดเลยเอาเฮ้ยเอาเพื่อนตาย อ๋อแต่ว่าเพื่อนยังอยู่วู้สุดยอดไปเลยโอเคเดี๋ยวเคลียร์ทางนี้ให้ขึ้นไปด้านบนหรือว่าด้านกลางก็ได้นะครับ โอเคมาต่อไปเลย ชูแวบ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  ซุ่มในป่าดีกว่าเว้ย เผื่อจะมีใครมา ไม่มีก็ดันป้อมยาวๆอันนี้อันนี้ก็ไปด้านนู้นไปเอ่อเอา ดันคลิปหน่อยโอเค เย้ อ่ะอ่ะไม่ไม่ไม่ซื้อของเอาของที่เขาเติมมาให้ดีกว่า เอาเพื่อนเพื่อนโดน
Your team has destroyed a tower.
เอ้ลาดไม่ทัน <laughs> ยิงป่ามันก็ได้นะ หวัดดียอน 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 สุดยอดเลยเพื่อนไปต่อไปเลย ตรงนี้เอาไม่ค่อยได้อะช่วยเพื่อนฟาร์มหน่อยโอเค เพื่อนดันกลางแล้ว โอเคช่วย ช่วยแบบไม่แย่ง เอาหาย หายไปไหนแล้ววาร์ปกลับฐานแน่นอนเลย โอ๊ยไม่ไม่ไม่เขายังอยู่ตรงนี้อยู่ฆ่าอลิสเหรอโอเคได้เลย โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 ไม่น่ามาเลยโอ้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 ยเจ็บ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  <laughs> เย้ รู้จัก Krixi ขี้ติดตูดไหมล่ะ <laughs> อืม มาเลยครับก็มาเลยครับจะไปตีมังกรทำไมอ่ะ อุ๊ยอันนี้อยู่ตรงกลางขอบินไปอุ้ยไม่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 ช่วยแวนดีกว่าตรงนั้นมีเพื่อน support แล้วนั่นไง
Your team has destroyed a tower.
ตุยตุยไปเลย สวยงามวิเอ้ยจะเดินเข้าป้อมทำไมโอเคให้รถถังไปแล้วเราก็ปึ๊บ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 จัดการ creep ไปด้วยฮ่าโอเค อ่ะมันใกล้จะหมดยังใกล้จะหมดยัง โอเคครับไป อุ้ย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  Krixi เออเออโดนโดน <laughs> ขอไปแจมนิดนึง แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> วู้ฮู้วู้ฮู้ ยังเมฟโอโอเคโอเคโอเคสวย สวยสวยสวย เป็นการตะลุมบอลที่ เอาไปเลยตีป้อมใหญ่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 เลย ในป้อมมีใครเกิดยังเกิดมาดิเกิดมานี่แน่ โอเคชนะแล้ววู้ Victory คุณชนะแล้วโอ้โหยังมันเลยไม่รู้ว่าแมวร้องไปกี่ take แล้วเนี่ยเอาเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ Krixi ขี้ติดตูดนะครับผมผมไม่ใช่ pro player ผมไม่ใช่มืออาชีพนะครับผมเป็นแค่ player ธรรมดานะครับผมก็อย่าซีเรียสเล่นเอาสนุกสนุกขำๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเจอกันจ้า